เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องโมเดล CGD-02 กันนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับวัด combustible gas นะครับหรือกลุ่มแก๊สไวไฟนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูองค์ประกอบโดยรวมของตัวเครื่องกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นแสง แอล อี ดี แจ้งเตือนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดนะครับ ก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเข้าโหมด Setting นะครับ ปุ่มกดขึ้นนะครับ กดลง ปุ่มใช้สำหรับ Set Zero นะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับเปลี่ยนจากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโพบนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านในนะครับ ต่อมาเรามาดูด้านหลังตัวเครื่องกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่ถ่าน alkaline สอง เอ จำนวน สาม ก้อนนะครับ วิธีการเปิดนะครับก็เลื่อนนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ สาม ก้อนนะครับผม วิธีการปิดก็ ดันกลับเข้าไปนะครับ ต่อมาวิธีการเปิดเครื่องนะครับทำได้โดยกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ค้างไว้หนึ่งวินาทีนะครับ จากนั้นก็ปล่อยได้เลยนะครับ จากนั้นให้เรารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องจะบูตเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ที่พร้อมใช้งานอัตโนมัตินะครับ ให้เรารอสักครู่ นี่คือหน้าจอหลักที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็จะแสดงสถานะแก๊สปัจจุบันนะครับ ถ้าไม่มีแก๊สก็จะขึ้นศูนย์นะครับ ก็คือหน่วยการวัดนะครับ เปอร์เซ็นต์ แอล อี แอล นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ แล้วก็สถานะของแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาเราจะมาทดสอบดูนะครับว่าเมื่อตัวเครื่องได้สัมผัสกับแก๊สเนี่ยจะแจ้งเตือนลักษณะแบบไหน จะเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การทดสอบผมก็จะใช้ Standard Gas ในการทดสอบนะครับ อ่านะครับ เราสังเกตได้ว่ามีแสง แอล อี ดี แจ้งเตือนอยู่ด้านบนนะครับ ทั้งสีแดงทั้งสีเขียวนะครับ แล้วก็สถานะการแจ้งเตือนนะครับว่ามีการร้อง alarm อยู่นะครับ อยู่ด้านบน สถานะแก๊สปัจจุบันนะครับ การแจ้งเตือนก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากปิดแก๊สเนี่ยเดี๋ยวตัวเครื่องก็จะกลับมาที่ศูนย์ที่ค่าปกตินะครับ ถ้าไม่มีแก๊สก็จะแสดงที่ศูนย์นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับวิธีการปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ค้างไว้นะครับ ประมาณหนึ่งวินาทีนะครับ เรียบร้อยครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นของโมเดล CGD-02 ครับผม